สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อน ชาแนล จะเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาทำบุญด้วยกันค่ะ วันนี้วันวิสาขบูชานะคะเพื่อนๆ เชิญเพื่อนๆทุกท่านมาทำบุญที่วัดโกรกกรากนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เราก็มาบูชาดอกไม้นะคะเพื่อนๆ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองคำเปลวนะคะ เพื่อไหว้หลวงพ่อปู่นะคะ วันวิสาขบูชานี้นะคะเพื่อนๆ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานนะคะ เราไหว้ธูปเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราเข้าไปปิดทองคำเปลว หลวงพ่อปู่ข้างในกันนะคะเพื่อนๆบางคนนะคะ มาเพื่อกราบสักการะนะคะ บางคนมาเพื่อแก้บนนะคะ และของที่แก้บนหลวงพ่อปู่นะคะ ก็คือแว่นตานะคะ หลายๆท่านมาบนท่านไว้นะคะ และถ้าประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่บนไว้ ก็จะนำแว่นตามาถวายท่านค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสแวะมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ผ่านมาทางนี้แล้วนะคะ เชิญ เข้ามากราบสักการะหลวงพ่อปู่โกรกกรากนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ สักครั้งหนึ่งนะคะ ได้มากราบท่านนะคะ หลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะเพื่อนๆ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ขอโชคขอลาภ ขอให้หายป่วยนะคะ และป่วยเกี่ยวกับโรคดวงตานะคะ
ขอตู้หน่อย ขอตู้หน่อย ขอตู้มันเกี้ยกันแล้วนะพี่ขอตู้หน่อยดิ ขอตู้หน่อย ขอตู้หน่อยขอตู้หน่อย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง บุญนำทางอาจารย์อ๋อนชาแนลนะคะ ท่านใดที่กดติดตามแล้ว ขอให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความเจริญ รุ่งเรือง ร่ำรวย ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
จงรับ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข และความเจริญแก่ครอบครัวข้าพเจ้าและตัวข้าพเจ้าและญาติของข้าพเจ้าสิ้นกาลและนานเทอญ
อุโบสถวัดนี้ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ รถสามารถวิ่งผ่านได้เลยนะคะ บุญทุกบุญที่สำเร็จแล้วในวันนี้นะคะ ขอบุญนั้นนะคะ ฝากบุญนั้นแด่เพื่อนๆและครอบครัว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ